I do not understand this.
ข้าไม่เข้าใจเลย
Where am I?
นี่ข้าอยู่ที่ไหนกัน โอ้เจ้าซามูไรตัวน้อยผู้น่าสงสาร
Aku!
อาคู
You thought you could return to the past and destroy me?
นี่แกคิดว่า แกจะย้อนอดีตเพื่อทำลายข้าได้อย่างนั้นหรือไงฮะ โกรธครับแจ็ค
I have cast you down
ข้าโยนเจ้าเข้าไปในที่ที่ซึ่ง
into a place with no future or past.
ไม่มีทั้งอดีตและ อนาคต มันคือช่องว่างแห่งเวลายังไงล่ะ
A place between time.
ช่องว่างแห่งเวลาอย่างนั้นเหรอ
Between time?
Here, things you know
ที่นี่สิ่งที่แกรู้ หรือว่าสิ่งที่แกคิดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่
or think you know
มีอยู่
may not be what they seem.
และข้าก็เป็นผู้ ควบคุมชะตากรรมของแกแล้ว
And I control your fate! And the only hope of escape is through your death!
และความ หวังเดียวที่จะหนีออกจากที่นี่ได้ ก็คือความตายของแกยังไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่ามันว่างั้น เอาแล้วพูดมากกูใส่เลยแจ็คกู เสียบ ได้กะโหลกหมามาอันหนึ่ง โอ้ย ยังมีหัวเราะเยาะเย้ยไล่หลังมาครับ
Aku!
อาคู ตะโกนด้วยความโกรธนะครับ ทำไงได้ ยังไงก็ต้องเดินต่อครับ โอเค ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ใน Game ที่มีชื่อว่า Samurai Jack Battle Through Time ใน part ที่สองกันแล้วนะครับ จำไม่ได้เหมือนกันว่าชื่อมันอ่านอย่างนี้หรือเปล่า ไป ก็ไม่พูดมาก part ที่แล้วก็ลองกลับไปดูเอาว่าในเรื่องเป็นประมาณไหนนะครับ part นี้ก็ต่อจาก part ที่แล้วเลยแหละ แล้วก็มีเนื้อเรื่อง cutscene นี่ cutscene ใหม่แล้วครับ นี่เป็นเหมือนปราสาทเลย แล้วมีตัวอะไรด้วยวะเนี่ย ค้างคาววะเนี่ย แต่ปีกมันเล็กจังเลยอะ เป็นหุ่นยนต์ครับ ส่วนใหญ่ศัตรูที่เราเจอมันเป็นหุ่นยนต์นะทุกคน เอ้ย เป็นมิตรนะเนี่ยยิ้มให้เรา ไม่พูดมากครับ เข้าเลย ฮึบ นี่ไงเรา โอเคครับ achievement ปลดล็อก มันจะระเบิดไหมเนี่ย ไม่ระเบิดใช่ไหม จะได้เข้ามาเก็บเงิน คือบางตัวมันระเบิดไงทุกคน โอเคครับ เรือจะไม่เสีย เอ้ย รอดชัย นายมาทำไม เฮ้ย แจ็ค ระวังตัวให้ดีนะ มันมีปีศาจที่ใช้เลเซอร์อยู่ด้วยอ่ะ เอ่อ ข้าต้องโจมตีพวกมัน ก่อนที่พวกมันจะยิงได้สินะ เออ ทำไมไม่ลองใช้อาวุธอย่างอื่นที่ไม่ใช่ดาบดูล่ะ อืม นั่นก็เป็นความคิดที่ดีอะนะ ขอบคุณที่แนะนำครับ ให้ชูริเคนมา ชูริเคนคือดาวกระจายนะครับ อ้าว แป๊บนึงนะ เราจะต้องติดตั้งด้วย อยู่ไหนวะ นี่นี่นี่ โอเค ชูริเคนจะเบากว่านะครับ เออ แล้วก็เคลี้ยงซะเลย เอ้า เคลี้ยงเลย เอ้ย มันหลบได้ด้วย นี่ไงเรา นี่ไงเรา แม่งเอ้ย กูไม่ใช้แล้วชูริเคน มันเดี๋ยวตายเดี๋ยวไม่ตายครับ อุ๊ย หลังเข้าเลย หลังเข้าเลย ทีละตัว ทีละตัว ขอร้อง ขอร้อง เฮ้ย มันป้องกันได้ด้วยครับ อุ้ย ดีนะว่ายังมีไอ้หลอดให้ฮิวเลือดอยู่ข้างหลัง เฮ้ย มันจะเกินไปมุ้ย เฮ้ย มันเต้นอะไรเนี่ย เต้นดีใจอะไร หืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ข่วนหลัง เกาหลังให้เราเลยครับ หมดยัง หมดยัง นี่แหละปั่นซะเลย ปั่นจิ้งหรีด โอ้โห นี่แค่ตัวลูกกระจอกสามตัว เดี๋ยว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 ยังมีอีกเหรอ ฮะ เออ เออ ใส่เลยครับ ใส่ไม่ยั้ง ไอ้นี่ด้วยอีกตัวหนึ่ง อุ้ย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  มีกำลังเสริม มันเต้นนี่คืออะไร เต้นเพื่อเยาะเย้ยเราหรือว่าเต้นเพื่อบัฟ นี่ละถีบเลยครับ หวดเลย โอเคครับ ประตูเปิดไหม ไม่ประตูไม่เปิด อ๋อ เปิดแล้วครับ ใจร้อนไปหน่อยแจ็ค ใจเย็นสิ เอ้ย สกอตแมน ด้านนายเหรอ เก็บไปหิวแปลเลือดนะครับ มันมีเลือดตรงนี้เมื่อกี้ โอเคครับ เสื้อผ้าฉันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วล่ะ เจอกันนะรถชาย โอเคครับ อันนี้ต้องฟันทิ้ง โอเคครับ กดทีเพื่อเช็คว่าเราต้องไปตรงไหน มันว่าเราจะต้องอันนี้ ตีไม่ได้เหรอ นี่ก็ตีได้ เดี๋ยวคุยกับสกอตแมนนะครับ
Better be watching out, laddie.
เฮ้ยแจ็ค ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เจอกันนานเลยเพิ่งเจอ part ที่แล้ว โอ้ สกอตแมน มีปีศาจอยู่ใกล้ๆที่นี่ไหมอ่ะ อืม ข้ารับรู้ถึงพลังของอาคูนะ มันมาจากภูเขาด้านหลังปราสาทนี่เองอ่ะ งั้นเหรอ งั้นก็ไม่มีอะไรที่หยุดข้าไม่ให้เข้าไปในปราสาทนั้นได้แล้วเหรอนะ โอ้ ขอให้ปลอดภัยนะ ข้าจะไปหาลูกสาวของข้าก่อน รับนี่ไปสิ แจกอะไรเรา ไม้ไผ่ นี่ไง นี่เป็นอาวุธอีกชิ้นหนึ่งครับ โอเค รู้วิธีใช้แล้วครับ ลุยครับ นี่คือกระบอง กระบองหงอคงไงเล่ากระบองไม้ไผ่อะนี่นะครับ แจ็คนี่มีทักษะการใช้อาวุธรอบด้านมาก อันนี้เหมือนกรงมันอยู่ เดี๋ยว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 เหมือนไอ้ที่กั้นมันอยู่ข้างนอกครับอุ้ยมันทิ่มหน้ากู ไม่เล่าไม่เล่า หืม รู้จักไหม กระบอง ไม่ละตีซะเลย ด้วยไม้หน้าสาม โอเคครับ เดี๋ยวนะ อันประตูนี้เปิดครับ ผมหมุนกล้องเร็วเดี๋ยวคนดูจะเวียนหัวกัน แต่มันล็อกจากข้างนอก กระดูกมันอยู่ข้างนอกเราไปไม่ได้ แล้วทางนี้อ่ะ ทางนี้เราจะไปยังไง ทางนี้ก็เหมือนยังไม่มีวิธีไปครับ เดี๋ยวไปหารอชายก่อน บอกคำใบ้ฉันหน่อยสิ
Boy.
ประตูนั่นนะมีคำสาปของอาคูปกป้องอยู่นะ คงมีรูปปั้นไกลๆนี้ ใช้มันเพื่อควบคุมประตูได้นะ แต่ว่าถ้านายทำลายรูปปั้นนั้นประตูก็จะเปิดออก เพราะงั้นรับสิ่งนี้ไปสิ อะไร อ๋อ โอเคครับไว้หิวเลือด เราต้องไปหารูปปั้นอะไรสักอย่างที่มันว่าก่อน เดี๋ยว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 เราจะวิ่งยังไง เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันวิ่งให้เองครับ อือฮึ ข้างล่างมี ผมอยากกลับมาใช้ดาบตอนนี้ใช้ดาบก่อนแล้วกัน ไอ้กำจัดเจ้าซามูไรซะ มันเป็นคำสั่งจากอาคู ลูกพี่ใหญ่พวกเองไงล่ะ อันแน่ มีอยู่สองตัวทำซ่าอีก อือหือ เรียบร้อย เปยวนเอง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่น่าทักเลย มันมีสองตัวแล้ว มันไม่ได้มีแค่สองตัวแล้ว เฮ้ย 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 ใจเย็น ใจเย็น พวกลูกกระจอก อย่าซ่า ขอร้อง เดี๋ยวก่อน เปลี่ยนใช้กระบองแทนครับ กระบองมันไกลกว่า มันจะยิงปืนขึ้นฟ้าทำไมเนี่ย หึ ยิงเพื่อเรียกอะไรลงมาหรือเปล่า เรียกเพื่อนมันลงมาหรือเปล่า อืม ทำไมมันเยอะจังวะ ทุกคน อืม ไม่อย่าตีดังแบ๊ะดังแบ๊ะเลย นี่ดื้อเหรอ อย่าดื้อ ดื้อกูตีแบ๊ะ <laughs> มันมีเสียงอ่ะ มันมีเสียงแล้วฮาวอ่ะ ไม่ไง อืม ตัวท้ายครับ อืม ดังแบ๊ะเลย โอเคครับ เก็บของก่อน เฮ้ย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  มันยังไม่หมดเหรอ โอ้โห มันชาร์จมาแต่ไกล ตบหน้าเลย เฮ้ย ผมชอบเสียงมันสะใจดีว่ะทุกคน แบะ อืม อืม เออ อาวุธที่ร้ายแรงกว่าดาบยังไงล่ะ อันนี้คืออะไร นี่ไง อันนี้ ไอ ไอ เอ้ย เดี๋ยว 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 ลูกพี่ใหญ่มันมา โอ้โห เมื่อกี้ รูปปั้นเมื่อกี้หรือเปล่าที่เขาว่าให้ทำลาย ไม่เรา อืม โอ้โห โดนแทง เราต้องเรียนรู้การ เอ่อ การโจมตีของตัวนั้นนะครับ เนี่ย ตีหนึ่งที สองที ตีอีกไหม หนึ่งที ตีอีกไหม หนึ่งที สองที โอเคครับ เอ้า แล้วทำไมรอบนี้มันมีสามอ่ะ ขี้โม้ชิบหาย นี่แล้ว สีแง่แก่ โอเคครับ อ๋อ นี่เหรอ รูปปั้นนี้หรือเปล่า ที่เขาว่า แล้วเราต้องทำยังไง เราต้องสกาละ โดยใช้ดาบครับ นี่เรา โอเคครับ เรียบร้อย พังทลาย แล้วประตูนี้อ่ะ ประตูนี้คืออะไร เดี๋ยวเก็บของแป๊บครับ นี่คือประตูที่มันล็อกอยู่ครับ โอเค ขอบคุณมากนะลอดชายสำหรับคำใบ้นะ ไปครับ เราไปกันต่อ เฮ้ย คนนี้ใครอ่ะ คนนี้ไม่เคยเห็นเลย ลูกสาวสกอตแมนป่ะ นี่ไงใช่ด้วยครับ แจ็ค พ่อบอกให้ข้านำสิ่งนี้มาให้กับคุณน่ะ อะไรเหรอ อัญมณี ใช้เป็นอุปกรณ์อัปเกรด โอ้ ขอบใจมากนะ
What's next?
ลาก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ โอเคครับ เอ่อ กด F ขณะเคลื่อนที่จะเป็นการสไลด์ไปด้วย พร้อมกับป้องกันไปด้วย อัพเลยครับ อันที่สองล่ะ นี่เรามีอยู่ต้อง สี่พัน กดกระโดด เอ้ย กระโดด double tap สองครั้ง อันนี้เอาครับ แล้วก็อันนี้ทำให้อึดขึ้น แล้วก็กด Q จะจับทุ่ม เฮ้ย ท่านี้เท่เอาครับ <laughs> กูเอาหมดนี่ แสดงให้ดู เห็นรูปไหม อุ้ย เอาแล้วขโมยของมาด้วยเหรอ แจ๋วเลย เดี๋ยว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  เราโดดได้สอง สองจังหวะแล้วนะตอนนี้ โอเคครับ นี่เรา อุ้ย มันเยอะไปหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น พวกมึงนี่ เออ ลุยแล้วเว้ย มันมาเรื่อยๆเลย ถีบไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันลงมาเยอะเกินไปแล้ว เหลือสองตัวครับ นี่แหละเฉือน ผลัก เฉือน อ๋อ นี่คือกระโดดขวาครับ นี่ท่าที่อัพมาผลัก ขวาแล้วก็เฉือน ตัวสุดท้าย ดูกันชัดๆนะทุกคน ไม่ใช่ ไม่ใช่ดูที่มันตีผม ดูนี่ ปากเบ้เลยแจ็คกู แป๊บนึงเรามาจากทางไหน เรามาจากทางนี้ อันนี้คืออะไร ตีได้อะไร ตีได้ของเหรอ อ๋อ ไม่เสมอไปครับ บางอันก็ไม่ได้ โอเค ไปกันต่อ โอเค อันนี้ไงที่ได้มา สไลด์ไปโจมตีครับ โอเค เดี๋ยวมันมีกล่องสองอันตรงนี้ เปิดกล่องก่อนครับ โอ้ ได้ลูกธนูเหรอ แสดงว่ามันต้องมีธนูด้วยดิ กูยังไม่มีธนูเลยให้ลูกมาก่อน อย่าบอกนะกล่องนี้คือธนู นี่ไงเรา โอ้ จะออกมาใช้ยังไง อ๋อ กด E ครับ เฮ้ย เดี๋ยว มันกด E แล้วมันยิงเลยเหรอ มัน มัน มันเล็งไม่ได้ใช่ไหม ไม่เป็นไรครับ อันนี้มีบันได บันไดมีอะไร บันไดที่ทำมาจากกระดูก มันมันโหดร้ายขนาดนี้ มันเสียงอะไรชิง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 วะ เก็บก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่อ่ะกูมีเลิกได้ใช้ธนูแล้ว ต้องเล็งก่อนครับ นี่เล็งยิง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด เห็นมันขึ้น อ๋อ มันเป็นท่าไม้ตายที่แบบว่าพอเรากดแล้วมันจะใช้ใส่เลย อันนี้เราเล็งเขาอยู่นะครับ อ๋อ ก็ยิงปกติเงี้ยเหรอ มันไม่ต้องชาร์จใช่ไหม เฮ้ยโหแจ็คมึงตาถั่วยิงไม่แม่นเลย พอบอกแจ็คตาถั่ว แจ็คทำหน้าโกรธใส่เลยครับ โอเค ไอ้ skill เมื่อกี้คือเราต้องพุ่งให้โดน ผมว่านะ มันถึงจะแบบแรง นี่เปลี่ยนมุมมอง อ๋อ นี่ไง นี่ไงที่มาของเสียง ต้นตอของมัน เฮ้ย ล่วง โดนไหมไม่โดน โอ้ย โหยโคตรแรงเลย โอเคครับ ห้องนี้มีอะไร เฮ้ย โห วิ่งชนโต๊ะกระจายเลยวะ แจ็ค เอ้ย ผมว่าธนูก็ดีนะ น้ำยาเพิ่มการป้องกัน โอเค เก็บไว้ก่อนครับ เดี๋ยว อ้าว มีกล่องที่สามโผล่ออกมาครับ ต้องลงไปดู ทาดา อัญมณี ใช้ในการอัปเกรดบางอย่าง เป็นอัญมณีเนปจูนนะครับ ดีลงมาเอาเลือดด้วย กีโดนเฉือนไป โอ้ยเหี้ยโคตรแรง ไปกันต่อ แจ็ค มีประตูด้วยครับ เปิดให้ข้าเข้าไปเดี๋ยวนี้ อ๋อ นี่ไง ดาสมุไร เพื่อนเก่าของข้า สวัสดี โย่แจ็ค คุณต้องดูแลความคมและแข็งแรง ซื้อสิ่งนี้ซะแล้วคุณจะฟันไอ้โง่นั่นได้อย่างรวดเร็วเลยละ อันนี้มันเหมือนเป็นการอัปเกรดมากกว่าเรามีหมื่นหนึ่งแล้วครับ มันไม่มีไอ้นี่บอกเลย อ๋อ นี่ไง เราจะสามารถต่อ combo ได้ครับ หูทำไมมันมีการใส่ combo อะไรเยอะแยะขนาดนี้ มันทำให้โดยรวมแล้วอาวุธเราดีขึ้นแล้วครับ เราจะสามารถฟันได้มันขึ้น เพราะงั้นเราอัพไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขายของได้ปะล่ะ เออ ไม่ต้องพูดแล้ว จะขายของอ่ะ ไอ้เหี้ยได้ร้อยเดียว <laughs> ขายตั้งเยอะ แจ็คเอ้ย ไป ครบแล้วครับ เรามาถูกทางปะเนี่ย เมื่อกี้ขึ้นทำไมตอนนี้ให้ลงละ เดี๋ยวเรามีทางแยกสองทาง อันนั้นเหมือนเป็นทางไปครับ อันนี้น่าจะเป็นฟาร์มของเฉย เจอกันอีกแล้ว เอ้ย เดี๋ยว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 ทำไมเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรเลยวะ โอเคครับ คุยกับเขาก่อน เฮ้ย แจ็ค ข้าเห็นเงาที่ใหญ่มากอยู่บนยอดเขานั่นน่ะ นั่นอาจจะเป็นอาคูก็ได้นะ เอาละ ข้าต้องไปก่อน ระวังตัวด้วยนะแจ็ค เอาสิ่งนี้ไปด้วยสิ โอ้ นี่แหละ กูกำลังจะซื้อเลยล่ะ แต่เงินหมดซะก่อน ขอบใจมากนะ เขาบอกว่านอกเหนือจากดาบวิเศษยังมีอาวุธอีกมากมายให้ใช้งาน นี่กูยิงเลย เฮ้ย มันป้องกันได้ด้วยเหรอ เชี่ยเอ้ย ป้องกันก็ ป้องกันก็หวดแล้วครับ เฮ้ย เชือดเฉือนเลย ยิงไปหนึ่งทีครับ เพื่อเป็นการสะกิดให้ตื่น แล้วก็ฟันซะ โอเคครับ ไม่พูดมากเราไปกันต่อ เฮ้ย ตกใจ นึกว่า Game ผีทำไมมา jump scare กันอย่างนี้ ไอตัวนั้นมันทำอะไร มันจะวิ่งใส่เหรอ เรียบร้อย พูดมากแล้วไปกันต่อ โห ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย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  อุ้ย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  โอเคครับ เดี๋ยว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 ทำไมมึงเยอะจังเลย ยิงไปหนึ่งที ยิงไปสองที สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ้าว ธนูพังอีก โอ้ย ธนูมีพังด้วยเหรอวะ ที่อ่อนแอชิบหาย กูยิงไปเจ็ดลูกเอง เรียบร้อยครับ ดูหน้าแจ็ค แจ็คไม่เล่น ยี่ธนูพังแล้วทุกคน คือลูกธนูไม่ได้หมดนะ แต่ตัวธนูมันพัง แสดงมันต้องคอยซ่อมเหรอ อ่อนแอจังว่ายิงได้ไม่กี่นัดเอง เอาละครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพวกนี้ใครเนี่ย นี่เป็นศัตรูตัวแรกของเราที่ไม่ใช่หุ่นยนต์เลยหรือเปล่า มันอยู่บนเขาครับ ต้องขึ้นไปเจอมัน เฮ้ย กูอยากเจอตัวใหม่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมันถือปืน นี่เรา เราทำอะไรมันวะ เซ็นเซอร์ไปเมื่อกี้ โอเคครับ รู้สึกว่า การที่เรา จับมันล็อกคอด้วย skill ใหม่ของเรา มันจะขโมยอาวุธด้วยนะครับ เอา เหี้ยฟันแม่งขาดสองท่อนเลย ผมจะไอ้นี่สักหน่อย ขโมยอาวุธสักหน่อย อันนี้คืออะไร แล้วจะไปไงอะ ปีนเหรอ โอ้ปีนได้ครับ โอเค เร็วกว่านี้แจ็ค ตรงนี้มีกล่องด้วยครับ ไปยังไง เหมือนจะยังไปไม่ได้นะครับ อือฮึ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง มาแล้ว อันนี้เป็นปืนพกเหรอ นี่ไงเรา เสียบเลย ติดตั้งอาวุธได้ นี่ไงเราได้ปืนเข้ามาแล้วครับ ใช่ป่ะ เหมือนจะได้มาแล้วนะ มีกล่องงอกขึ้นมาด้วยครับ โอเค ไม่ทำแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าเราใช้ปืนยังไงนะครับ อ๋อ เราได้แต่กระสุนเหรอ เราเพิ่งได้ปืนเหรออันเนี้ย นี่เราได้ปืนแล้วนี่ คันนี้ตั้งได้ยัง นี่ไง โถเอ้ย เมื่อกี้มีแต่กระสุนครับ ไม่มีปืน แต่มันเป็นหมวดหมู่ปืนเฉยๆ ผมนึกว่าเรามีปืนแล้ว เอาใหม่ อันนี้แจ็คกู ไม่มีอีกแล้ว บูชิโด มันต้องปืนเท่านั้น เอ้า เราใช้มีดอยู่เหรอ เราใช้ปืนไงวะ แป๊บนึงนะ อ๋อ นี่ไง ใส่กระสุน นี่เรา นี่เรา ยิงเลย ยิงเลย ไปทางนี้กัน ตรงนี้ก็มีอีกหีบครับ เรียบร้อย ได้ทองมาดีไปอัพของกันครับ ร้อยหนึ่งก็เอา อันนี้มีไปด้านซ้ายแล้วก็มีขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบนนี้หรือเปล่า ที่มันจะเป็นทางลงไปข้างล่าง เฮ้ย สกอตแมน นายมาทำอะไรเนี่ย ฮะ โอ้ แล้วข้ามาทำอะไรที่นี่ล่ะเนี่ย อ้าว ถามฉันแล้วฉันจะถามใคร ฮะ เปิดกล่องนี้ก่อนครับ นี่ไงจิตวิญญาณบูชิโบบ่าบูชิโบเลยลิ้นเปรี้ยแหละบอกว่าจิตวิญญาณบูชิโดเอาไว้อัปเกรดอะไรบางอย่างถ้าเราลงตรงนี้เราจะถึงอยู่นะฮึบอ่ะยอมมาเปิดกล่องนี้โอเคครับได้น้ำร้อนแก้วเดียวเฮ้ยว่าจะได้อะไรดีกว่านี้หน่อยเราก็ไปต่อไม่ได้แล้วถูกไหมไปยอมเดินใหม่เพื่อมาเอาหีบนั้นได้แค่น้ำร้อนเองโอเคอันนี้มีอะไรอีกอะได้ยินเสียงตัวอะไรมันบัฟมาแล้วนี่ไงเรียบร้อยกูสิงปืนไวและปืนแม่นอันนี้เอาหมดครับสกง skill มาดิลอยมาหาก็ดิกลัวจะตกลงไปข้างล่างไม่อยากกระโดดไปไกลปีนขึ้นเลยครับมีปืนอยู่ยี่สิบนัดยิงแม่งให้หมดเดี๋ยวจะถึงยังเนี่ยไกลแล้วครับโอเคเอ้ยเสียงอะไรวะเสียงแมลงพวกแมงยิบย่อยยิงแม่งเลยยิงซะเลยตอนนี้แจ็คไม่มีไม่มี Samurai Jack มีแต่ gunslinger เท่านั้นล่ะเหลือกี่นัดแล้วไม่รู้ไม่ได้ดูยิงเพลินไปหน่อยอืมใช้ดาบมั้งครับเดี๋ยวจะเบื่อเอ้ยนี่เรานี่เราหวดเลยอุ้ยเรียบร้อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คืออะไรไอ้เชี่ยมันชาร์จเราไม่ได้เล็งกันไว้ยิงซะเลยไม่ต้องพูดมากแม่งกิ้งไปลูกขนุนเลยครับไปต่อไปต่อไปต่อแจ็คเดินดีๆเดี๋ยวล่วงนะเดี๋ยวเราต้องไปไงนี่ใช่ไหมโอเคครับมาทางนี้ทางนู้นเหมือนจะไปไม่ได้แล้วนะครับโอเคครับปีนปีนแจ็คปีนปีนลูกนี่มีบ่อน้ำคืออะไรเนี่ยไม่รู้ครับเก็บของก่อนอันนี้เป็นหญ้าใช่ไหมเอ้ยเอาอีกแล้วครับไม่คุยด้วยแหละเอาของกินมาก่อนกดของกินมาแล้วครับหิวเลือดด้วยโอเคครับถึงยอดเขาแล้วมีอะไรในยอดเขาโอ้โหรอต้อนรับกันเพียบเลยนะอือหือนี่ละเฉือนเลยครับโอเคครับเฮ้ยมันเยอะจังอ่ะอะเกินไปแล้วนี่เรากดสไลด์ที่เดียวมันโดนหลายตัวอยู่นะครับถ้ามันกองรวมๆกันอ่ะ เออ อืม อย่างนี้ ซึบอ้าวนึกว่าจะโดนสองตัว พอยกตัวอย่างกลับไม่เห็น เดี๋ยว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 ทำอะไร ทำอะไร ยิงเลยทำอะไร หมดแล้วครับ แต่ทำไมเข้า cutscene อันนี้คืออะไรแผ่นดินไหว โอ้โห พ่อแม่มันนี่หว่า ไอ้เหี้ยทำลูกมันมาเยอะด้วย เฮ้ย เอาจริงอะยิงดิเข้าวะวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืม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 กูยิงอย่างเดียว โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นนะ เฮ้ยโอ้ยยิง ยิง ยิง ยิงอย่างเดียว กูยิงอย่างเดียว ใส่ไม่ยั้ง ใส่ไม่ยั้งไอ้ตาย ไอ้ตาย เฮ้ย กูยิงไม่เหรอทำไมมันไปจบที่ดาบวะ ไม่ไงเรา เหลือแต่หัว ลูกมึงก็เป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวก่อน แล้วเรา เราเหมือนจะได้อะไรมาวะแป๊บนึงทุกคน เราเหมือนจะได้อะไรมา ก็ไอ้เหี้ยปืนกูยิงซะเมื่อกี้ นี่ไง เราได้นี้มา มันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้ครับ ใช้ก่อน น่าจะแรงอยู่ เดี๋ยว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 โอเคครับ ขาของมันไง อ๋อเออ นี่เรา ถึงว่ารูปร่างเหมือนเคียว เฮ้ย โอ้โห มันเชือดเฉือน มันเชือดเฉือน มันตั้งท่าทำอะไร อืม โอเค หมดยัง เออดูไม่ออกเว้ย ใจเย็น ใจเย็น นี่เรา เจออันติหน่อย เสียบ โอ้โห เกือบตายดิ เกือบตายดิมึง เรียบร้อย ถอนเลยหนึ่งขา มา เรียบร้อย เฉือนซะ เหลือแต่หัว โอเคครับ จบ จงรวมร่างซะ เพื่อบทขยี้เจ้าซามูไรนั่น เอาดี มันจะรวมร่างกันอีกเหรอ ยังไม่จบครับ อ๋อ มันเหลือตัวกับขา เฮ้ย รวมแล้วขยายด้วยเหรอ ใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ตัวนี้มันเลือดบอสใหญ่แล้วครับ เดี๋ยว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 ไอ้กูจะตายแล้ว กินก่อน ดื่มสองเอิก บัฟเลยได้ใส่ให้หมด โอเค เลือดเต็มแล้วครับ โอเค อืม เออ โอ้โห มันก็เฉือนเราแรงเหมือนกันนะ เออ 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 มันเหมือนขามันหนักมากอะ เดี๋ยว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 เลือดกูครึ่งหลอดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย อื้อหือ อืม เออ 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 โอ้โหไม่มัน นี่เราสไลด์เลยเอ้ยโอเคครับมันนอนแล้ว อืม เลยครึ่งหลอดแล้วเลยครึ่งหลอดแล้ว กูก็จะหมดหลอดแล้วแจ็คกูจะหมดหลอด <laughs> ไอ้เย้ยเดี๋ยวซื้อมาสองอันไปลุยแจ็ค เฮ้ยยังไง ตั้งการ์ดมันตั้งการ์ด เอาเอาเอานอนงี้นอนงี้กูจัดเลย หนีดิ โดนไปเสียบนึงแหละครับเรา มีอีกทีหมดแล้ว เออ เออเออ เออ เออ มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วทุกคน เออมีอีกเปล่า เอ้ยกูก็จะตายแลกกันไปเลย เอา กูตายไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้หืมนี่เรามันถึงได้เหมือนแบบว่าเบ่งพลังออกมาครับ หอบเลยแจ็คกู เฮ้ยโหแม้แต่แมลงตัวนี้มันยังใส่สร้อยให้เหรอวะ สร้อยมันเหมือนควบคุมจิตใจนะครับ หุ่นยนต์ก็มีหัวใจอยู่วะเนี่ย เอาล่ะ อาคู
Aku! I will escape from this place and return to the past to destroy you
ข้าจะหนีไป จากที่นี่ และกลับไปยังอดีตเพื่อ ทำลายแก อีกครั้งครั้งแล้ว
once
ครั้งเล่าจำไว้เลย
and for all.
หมดแล้วครับลูกนี้โฮมรัน แชะเลย เฮ้ยแสบตาเสียสายตาจัดโอ้โหแจ็คกูมอมแมมจัด โอเคครับ สำหรับ Samurai Jack Battle Through Time ใน part ที่สองก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะสนุกกันนะครับทุกคนกับ Game นี้ก็ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับทุกคน